สวัสดีครับตู้โทรศัพท์หยอดเหรียญนะครับ ตอน แปด ตอนนี้จะเป็นการสรุปตัวเสียกล่องคืนเหรียญเคลื่อนนิดเดียวแล้วหยุดการซ่อมต้องใส่รองเท้านะครับและห้ามเปียกน้ำเพราะอันตรายอาจถึงชีวิตได้ครับ ขั้นตอนการตรวจเช็คนะครับ ให้ขยับกล่องคืนเหรียญขึ้นลงนะครับ เพราะว่ามันจะขยับขึ้นและลงได้ประมาณ สอง มิลแล้วดูว่าแผ่นเหล็กสามารถตัดเซ็นเซอร์ก้ามปูได้หรือไม่นะครับ ในการซ่อมของผมครั้งนี้นะครับ นี่ก็คือกล่องคืนเหรียญนะครับ ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาอย่างนี้มันก็เหรียญก็จะไปลงในกล่องนี้นะครับ แต่ถ้าหมุนออกมาอย่างนี้ทวนเข็มนาฬิกานะครับ มันก็จะตกลงมาตรงช่องนี้นะครับ ก็จะคืนเหรียญให้ลูกค้าไปครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นนะครับ แผ่นตัดเซ็นเซอร์นะครับ ตรงนี้สังเกตดูครับดำๆนี่มันจะมีสองง่ามนะครับ สองง่าม คล้ายๆก้ามปูนะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับ มันจะมีตัวรับและตัวส่งอยู่นะครับ แผ่นเหล็กนี้จะต้องตัดเซ็นเซอร์ในจังหวะแรกนะครับ แต่ปรากฏว่ามันกระเด้งขึ้นนิดนึงได้นะครับ ประมาณสองมิลนะครับ ถ้าเราจับหมุนทวนเข็มนาฬิกานิดเดียวนะครับ หมุนไปกึบหนึ่งเนี่ย มันจะขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ประมาณสองมิลนะครับ ซึ่งมันก็จะพ้นกับเซ็นเซอร์นะครับ หมายความว่าเซ็นเซอร์แทนที่จะแผ่นเหล็กนี้จะตัดเซ็นเซอร์ในจังหวะแรก เซ็นเซอร์กลับส่องถึงกันนะครับทำให้เมื่อเมื่อมีคนมาหยอดทำรายการนะครับ ซี พี ยู ก็จะสั่งกล่องนี้นะครับ ก็จะสั่งมาที่มอเตอร์นะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนกล่องนี้นะครับ ให้ลงมานะครับ พร้อมกับ ซี พี ยู จะทำการตรวจจับทันทีนะครับว่าตัดลำแสงหรือยัง ถ้าตัดลำแสงปุ๊บเนี่ยจะให้สั่งให้หยุดให้หยุดหมุนนะครับ ให้กล่องคืนเหรียญหยุดอยู่กับที่ทันที ปรากฏว่าในจังหวะแรกนี่มันเด้งขึ้นมาแล้วนะครับในเมื่อมันกระดกขึ้นมันแสงถึงกัน เมื่อ ซี พี ยู สั่งปั๊บเนี่ยมันก็จะหมุนนะครับ พอหมุนมาลงมามันก็จะลงแผ่นเหล็กเนี่ยมันจะลงมาตัดเข้าไปที่ก้ามปูตรงนี้นะครับทำให้แสงถูกปิดกั้นนะครับ พอปิดกั้นปั๊บ ซี พี ยู ก็จะรับรู้ว่ากล่องคืนเหรียญนะครับ ได้หมุนมาตัดเซ็นเซอร์แล้ว ก็จะทำการ หยุดกล่องทันทีครับ เป็นอาการกล่องคืนเหรียญเคลื่อนนิดเดียวแล้วก็หยุดทันทีครับ แผ่นเหล็กเซ็นเซอร์นะครับ สังเกตดูเนี่ยมันกระดกขึ้นนิดนึงนะครับ ผมเอามือหมุนนิดนึง สังเกตนะครับ ตรงนี้มันจะส่องแสงถึงข้ามมาถึงตรงนี้นะครับก้ามอันนี้คือก้ามปูนะครับ อันนี้ก็คือจะมีสามขาออกมานะครับ ให้ต่อสายไฟนะครับ ตรงนี้มันจะส่องแสงถึงกันนะครับ เมื่อกระดกอย่างนี้ส่องแสงถึงกันในจังหวะแรกอย่างที่บอกครับ เมื่อ ซี พี ยู สั่ง รับเหรียญเข้ากล่องนะครับ มันก็จะทำการลงมา พอลงมาปุ๊บมันตัดเซ็นเซอร์ พอตัดเซ็นเซอร์ปุ๊บมันก็จะสั่งหยุดครับ ดังนั้นก็เลยเกิดอาการกล่องคือคือเหรียญเคลื่อนนิดเดียวแล้วก็หยุดทันทีครับ ซึ่งเมื่อมีคนมาต่อหลังนะครับ แล้วเกิดทำรายการไม่สำเร็จ เหรียญที่อยู่ในกล่องคืนเหรียญนะครับ ก็จะย้อนกลับคืนออกไปนะครับ มันก็จะย้อนคืนกลับออกไปนะครับ มันก็จะย้อนคืนกลับออกไปนะครับทำให้เจ้าของกิจการขาดทุนนะครับ ดังนั้นเราต้องทำการตรวจเช็คตรงนี้ว่าเวลาขยับขึ้นแล้วมันยังตัดเซ็นเซอร์ได้หรือไม่ ขยับลงดูนะครับ ว่ายังตัดเซ็นเซอร์ได้หรือไม่ ถ้าตัดเซ็นเซอร์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เครื่องเครื่องนั้นก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่เครื่องนี้สังเกตดูมันตัดแบบปริ่มนะครับ มันไม่ช่วยสนิทนะครับ ดังนั้นมันจะเกิดอาการกล่องคืนเหรียญเคลื่อนนิดเดียวได้นะครับ สรุปนะครับ ไม่มีตัวไหนเสียนะครับ ตัวนี้เป็นเพราะนักโปรแกรมเมอร์เขียนมาว่า ให้ทำการตรวจจับเซ็นเซอร์ว่าตัดกันหรือยังทันที ซี พี ยู ก็จะสั่งตรวจจับทันทีก็เลยเกิดอาการนี้ขึ้นครับ ถ้าสมมติว่าเขียนหน่วงไว้สักหนึ่งวินาทีนะครับ ก็จะไม่เกิดอาการนี้ขึ้นนะครับ หมายความว่าหมุน หมุนหนึ่งวินาทีมันก็จะมาถึงประมาณนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่ามันก็จะไม่มีโอกาสไปตัดลำแสงนะครับ จนฝ่ามันจะหมุนนะครับ กลับมาอีกหนึ่งรอบ นั่นก็หมายความว่าเหรียญตรงกระบวยนี้จะตกลงกล่องไปแล้วนะครับ แล้วมันก็ย้อนกลับมาตรงนี้ แล้วมันก็ตัดลำแสงปุ๊บ ก็จะสั่งหยุด อย่างนี้ก็เป็นอันว่าโอเคครับ ส่วนวิธีแก้ก็คือนะครับ ให้โน้มกล่องคืนเหรียญนะครับ กล่องนี้นะครับ ให้โน้มให้มันเอียงลงมาในลักษณะท่านี้ให้มากที่สุด โดยการถอดน็อตนะครับ เมื่อเหรียญตกลงมา มันก็จะมากดตรงนี้ทำให้ไม่กระดกขึ้นนะครับ แต่อันนี้ผมโน้มลงมาสุดนะครับ แล้วก็ล็อกน็อตใหม่นะครับ ปรากฏว่ากระดกขึ้นก็ตัดลำแสง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ กระดกลงก็ตัดลำแสง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มันจะอยู่ท่านี้เห็นไหมครับ ถ้าท่านี้มันตัดลำแสงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเนี่ย เห็นไหมครับ มันส่งแสงกันไม่ได้นะครับ ในจังหวะแรก ถ้าขยับขึ้นมานะครับ ถ้าขยับขึ้นมาสักสอง สองมิลเนี่ย มันอยู่ประมาณนี้ มันก็ยังตัดลำแสงนะครับ ขยับลงมาสองมิล มันก็จะอยู่ระดับนี้นะครับ ซึ่งก็ยังตัดลำแสงได้สนิทนั่นเองครับ ก็แก้ด้วยวิธีนี้ก็จะได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นการแก้อาการแบบง่ายๆ ไม่ต้องเสียเงินนะครับ ตรงนี้ผมก็ได้เขียน ไว้อย่างละเอียดแล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาอ่านได้นะครับ ส่วนการซ่อมใน อาการนี้นะครับ ก็ให้เข้ามานะครับ ที่ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่นะครับ คลิกที่ซ่อม MCU นะครับ blog repair MCU blogspot dot com คลิกเข้ามาครับ จากนั้นคลิกคำว่าซ่อมครับ เสร็จแล้วก็ลากลงมาครับ มาที่หมวดตู้โทรศัพท์หยอดเหรียญนะครับ คลิกเข้ามาครับ จากนั้นก็จากนั้นก็ตรงนี้นะครับ อาการกล่องคืนเหรียญเคลื่อนนิดเดียวแล้วก็หยุดให้มาแก้ไขตามคลิปสองคลิปนี้ก็จะสำเร็จครับ สำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ